สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างสบายดีนะคะสำหรับตลาดทองคำนะคะ
อ๋อ เออ วันนี้เนี่ยเรามองราคาทองทองอยู่ที่
ค่ะ
เอ่อ range ของวันนี้มันน่าจะแคบนิดนึงอะนะคะ
ค่ะค่ะ
น่าจะอยู่แนวต้านอยู่แถวพันหกร้อย พันหกร้อยสิบอะนะคะ
ค่ะค่ะ
ส่วนแนวรับเนี่ยเรามองอยู่แถวพันห้าร้อยเอ่อแปดสิบห้า พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ก็
ก็อาจจะเป็นเพราะวันนี้เนี่ยยังไม่เห็นยังไม่มีตัวเลขหลักๆใหญ่ๆที่จะมีเข้ามา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มองวันนี้อาจจะแคบนิดนึง
ค่ะ
ส่วนสัปดาห์นี้เราก็ยังมองว่าก็เล้งก็จะแคบลง เพราะว่าหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ากรอบของทองคำเนี่ยมันแคบลงเรื่อยๆเป็นชายธง
ค่ะ
อาจจะรอจนเบรกข้างใดข้างหนึ่งกว่าเอ่อก่อนที่จะเห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต้อง ต้องรออะไรปัจจัยจากที่ไหนดีคะ
วันพรุ่งนี้นะคะ วันอังคารกับวันพุธตอนประมาณสักสามทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีการแถลงข่าวของเฟดโดยนายเบนเบเนเก้อาจจะมาแถลงข่าวเกี่ยวกับการดำเนินการของเฟดมาครึ่งปีและอาจจะมีนโยบายใหม่ๆเข้ามาอันนี้ก็อาจจะมีไฮไลท์ถ้าพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
คิว อี สาม แต่ถ้าไม่พูดถึง
ค่ะ
คิว อี สาม เพราะ Operation Twist มันประกาศไปแล้ว
อืม
ก็เชื่อว่าทองคำคงจะนิ่งๆไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ไฮไลท์ของของ เอฟ โอ ของเฟดที่อเมริกาเนี่ยจะมีการประชุมใหญ่ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เชื่อว่าช่วงนั้นนี่น่าจะน่าจะสำคัญกว่าการประกาศในสิ่งที่ทำมาแล้วของทางเฟดภายในสองวันนี้ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่นัก อาจจะจับตามองถ้ามีข่าวใหญ่เข้ามาก็อาจจะทำให้ทองคำเบี่ยงได้ อันนี้คือตัวที่หนึ่ง แล้ววันพฤหัสจะมีการประกาศตัวเลขการเอ่อขอรับสวัสดิการการว่างงานของทางอเมริกา ซึ่งเป็นการประกาศรายอาทิตย์ ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่
ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้าตัวเลขการขอรับสวัสดิการมากเกินกำหนด อันนั้นอาจจะมีผลกระทำคำแต่ถ้า เป็นไปตามการคาดหมายก็คงจะไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ส่วนวันศุกร์ที่จะมีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยทางด้านสเปนที่ขอรับเอ่อเงินช่วยเหลือจากทาง อี เอส เอ็ม ประมาณ สามหมื่น กว่าล้านเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีการมาแถลงว่าไอ้ สามหมื่น กว่าล้านที่ที่รับเข้ามาเนี่ยจะมีมาตรการการรัดเข็มขัดไหมเพราะว่ามาตรการที่ออกมารู้สึกว่าจะมีการเพิ่มภาษีจาก
มีเงื่อนไขค่ะ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับภาษีบุคคลทั่วไป แล้วก็จะมีการยืดเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อการรีไทร์จากเอ่อ อายุ หกสิบห้ หกสิบเจ็ด แล้วก็มีมาตรการการลดเงินเดือนของข้าราชการซึ่ง สองสาม ตัวนี้เนี่ยประชาชนจะไม่พอใจก็ต้องดูค่ะว่าหลังวันศุกร์เนี่ย
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ถ้ายังเกิดขึ้นอยู่แล้วไม่สามารถยุติได้ก็อาจจะมีผลที่จะทำให้เงินยูโรอ่อนถ้าตัวนี้มาเนี่ยถ้ายูโรอ่อนทองคำก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวตามค่ะ
อืมก็หมายความว่าแนวโน้มของทองคำอาจจะ sideway down
คือขึ้นอยู่แต่ละข่าวอย่างถ้าข่าวเฟดเนี่ยมันเป็นบวก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ทองคำก็อาจจะลงมันเป็นลบทองคำก็อาจจะขึ้นส่วนทางยุโรปเนี่ยถ้าข่าวที่กระแสมาไม่ค่อยดีของยุโรปเนี่ยโอกาสที่จะทำให้ทองคำ
อืม ขึ้น
ลดลง
อ๋อลงเหรอคะอ๋อ
ลงค่ะ ถ้าข่าวถ้าข่าวดีทองคำอาจจะขึ้นข่าวไม่ดีทองคำอาจจะลงค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ก็ต้องดูหลายๆเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับราคาทองคำอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ทางด้านเทคนิคเองล่ะคะ
ปัจจัยทางเทคนิคอย่างที่ดิฉันบอกก็คือมันเป็นชายธงมา
อืมอืมอืม ชายธง
สองอาทิตย์ก่อนก็คือแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
พออาทิตย์ถัดไปก็มาเป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า กับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ กว่า และอาทิตย์ที่ผ่านมามันมีแค่ หนึ่งพันหกร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หรือ เจ็ดสิบ กว่าคือเราจะเห็นว่ามันเป็นชายธงแคบเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะค่ะ
ปัจจัยทางเทคนิคอาทิตย์นี้มองแล้วจะไม่เหวี่ยงยกเว้นจะมีข่าวที่ใหญ่ๆเข้ามาค่ะ
อ๋อค่ะกรอบที่ให้ในสัปดาห์นี้แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หลายระดับเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องดูว่าเจ็ดสิบห้าเบรกผ่านไหมถ้าไม่ผ่านก็ถอยแถวนั้นน่าจะเป็นจุดรับแต่ถ้าผ่านก็จะเป็นจุดต่อไปคือที่ห้าสิบห้าค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะมีสองสองช็อตนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะก็แนวต้านก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหกสี่ศูนย์นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะช่วงนี้เองกลยุทธ์ในส่วนของทางด้านนักลงทุนส่วนใหญ่เป็นขาลองหรือว่าขาทางด้าน short คะ
คือถ้าถาม
ค่ะ
สีเขียวจริงๆ
ค่ะค่ะ
พยายามเข้าเร็วออกเร็วไม่ควรถือยาว
<laughs>
เพราะว่าในขณะที่เหตุการณ์เราไม่ไม่มั่นใจว่ามันจะไปทางทิศไหนมันเป็นไซด์เวย์ข่าวก็มีโอกาสที่จะเป็นบวกก็ได้ลบก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าเร็วออกเร็วน่าจะดีที่สุดเพราะว่าจะลองก็ยังไม่ไม่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ ไม่ชัวร์
ยังไม่ควรยังไม่เห็นทรายที่จะขึ้นจริงๆ
อืมอืม
แล้วก็ถ้ามันไม่มีข่าวอะไรที่จะทำให้บุตบุตทองกลับขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะย่อมีมากกว่า
อืมก็อยู่เฉยๆหรือเปล่าคะช่วงนี้
แล้วถ้านักลงทุนค่ะถ้านักลงทุนก็ยังยังคิดว่าตัวเองเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ก็ยังสามารถเทรดได้แต่อย่างที่ดิฉันบอกให้เข้าเร็วออกเร็วแต่ถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงไม่ได้เลยพักค่ะอาทิตย์นี้พักสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะพักผ่อนกันนะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะบรรยากาศ